คนที่เป็นแฟนรายการเจาะใจมักจะเป็นแฟนของคอลัมนิสต์สี่คนของเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณโหน่งวงธนงคุณตุ้มสรกลคุณวรรณสิงห์ประเสริฐกุลและคุณเต้ยุทธนาบุญอ้อมเพราะว่าทั้งสี่คนจะสลับสับเปลี่ยนกันนำเอาเรื่องราวดีๆที่สร้างแรงบันดาลใจมาฝากในรายการเจาะใจเสมอวันนี้เรารวบรวมเรื่องราวดีๆจากเขาทั้งสี่ตลอดทั้งปีมาฝากท่านผู้ชมครับเริ่มจากคุณโหน่งวงธนงชัยนรงค์สินครับ
วันนี้ต้องถูกใจแน่ๆ
ครับ
ผมเอาคลิปมาฝาก
ทำไมอันนี้ไม่พูดนอกรายการล่ะไอ้ของพวกนี้เขาเขาไม่ให้กันในรายการหรอก
เป็นคลิป คลิปอันนี้
แบบว่าไม่ธรรมดา
ทีเด็ดทีเด็ด
<laughs> ภรรยาผมก็ดูอยู่
ฮะ
พกมาได้ด้วยเหรอคลิป
นี่อ่ะอ่ะคลิป
โอ้โหเอาอันนี้มาให้อ่าจะต่อยกันใช่ไหม
ครับ
<laughs> อ่ะ บ้ามาคราวนี้ คลิป มีอะไรดี
มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
อ่า
เขาใช้คลิปหนีบกระดาษตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยนะครับ
แบบนี้ตัวธรรมดานี่นะ
ในการที่จะไปแลกของไปเรื่อยๆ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 สุดท้ายมันกลายเป็นบ้านหลังหนึ่ง อ่าเขาก็เลยเอาไปประกาศในบล็อกของเขาประกาศเอาไว้ว่าเขาต้องการจะแลกคลิป
เริ่มจากคลิปหนึ่งอัน
สี เริ่มจากคลิปตัวนี้นะครับ
ใครอยากแลกอะไร
ให้มาคุยกับเขาเขาจะตามไปแลกถึงบ้านคุณเลยพอประกาศไปปุ๊บ <laughs> มีคนติดต่อมา
อ่า เริ่มดูการเดินทางเลยนะฮะ
ใช่ครับครับ
จากคลิปกระดาษผมเปิดเลยนะสองคนนี้คือสองสาวเห็นในบล็อก
เห็นในบล็อกว่าประกาศแลกคลิปเขาเอาฉันอยากจะแลก
ปากกาหมึกแห้งนะฮะรูปปลาก็ประกาศต่ออีกใครจะแลกกับปากกาบ้าง
ใช่ครับ
ออกมาเป็น
เป็นมือจับประตูตู้ครับพี่ดู
จากมือจับประตูตู้
ทีนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นเตาสนาม
เตาสนาม
เป็นเครื่องปั่นไฟแบบพกพา
เครื่องปั่นไฟเอาไปแลกเป็น
เป็นชุดจัดงานปาร์ตี้ครับพี่ดู
จากชุดจัดปาร์ตี้กลายเป็น
อันนี้เด็ดดีเป็นรถ snowmobile หรือว่ารถลุยหิมะ
โอ้ เฮ้ยเริ่มใหญ่แล้วนะ
<laughs> เริ่มใหญ่เริ่มใหญ่ อ่า
ครึ่งทางแล้วนะ
ครับผม
จากรถ snowmobile กลายเป็น
อันนี้แปลกขึ้นมานิดนึงครับเพราะว่าเขาไปแลกกับทริปทัวร์เมืองยักษ์
ต่อมาเขาก็เอาแพ็กเกจทัวร์นี้ไปแลกกับ
นะฮะ รถแวนครับ
มีคนอยากไปเที่ยวเมืองยักษ์ก็เอารถแวนคันนี้มาแลกรถขนของนะฮะ
ใช่ รถแวน
พอได้รถแวนมาเอารถแวนไปแลกกับ
อันนี้เป็นสัญญาการอัดเสียงในสตูดิโอและที่สำคัญก็คือมันจะมีสัญญาว่าคุณต้องเอาผลงานเพลงเนี่ย
คือมัน อ่า
ไปเสนอกับค่ายเพลงใหญ่ๆ
อ่าคือมันเป็นสัญญาที่มีมูลค่า
ศิลปินเพลงคนหนึ่งครับพี่ดูชื่อโจดี้เป็นเหมือนเป็นนักร้องนักดนตรีผู้หญิงคนหนึ่ง
เธอก็อยากได้สัญญานั้นไปใช้เธอเอาอะไรมาแลกครับ
ครับเธอก็เอาบ้านของเธอในฟีนิกซ์นะครับมาแลกนะฮะให้อยู่ปีหนึ่ง
ก็คล้ายๆสัญญาอยู่บ้านเธอได้ปีหนึ่ง
อยู่บ้านชั้นฟรีปีหนึ่งใช่
อยู่บ้านฟรีปีหนึ่งนะบ้านสวยด้วย
ครับ ครับไปแลกกับการได้ใช้ชีวิตหนึ่งวันนะครับอยู่กับศิลปินล็อกที่ชื่ออลิสคูเปอร์ซึ่งเป็นศิลปินดังมากนะครับพี่ดูเขาก็เอาเวลาหนึ่งวันที่อยู่กับ
หนึ่งวันกับอลิสคูเปอร์แลกครับ
อลิสคูเปอร์เนี่ยไปแลกกับ snowball เป็นลูกบอลที่ระลึกของวงคิส
เอ้าคุณค่ามันลดลงป่ะเนี่ย
เป็นของสะสม เป็นของสะสมหายาก
Snowball ของวงคิสก็เอาไปแลกครับ
อันนี้แปลกขึ้นมาอีกนิดนึงครับไปแลก
แลกอะไรไม่รู้กระดาษ
ไปแลกเป็นบทบาทในภาพยนตร์ครับพี่ดู
สมมติโหน่งได้สัญญานี้ไป
ใช่ครับ
โหน่งจะต้องได้อยู่ในหนังของฉันอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่มันมีผู้สร้างหนังคนหนึ่งเขาก็หานักแสดงอยู่พอดีแล้วเนี่ยก็เอาสัญญาที่จะเป็นนักแสดงเนี่ยเอาไปแลก
อ่า โอ้โห เออเว้ย ขานี้จากสัญญานักแสดงอุ้ย
เรื่องการแลกของไปเรื่อยๆของไคแมคโดนัลล์เนี่ยมันกลายเป็นข่าวขึ้นมาเรื่อยๆสุดท้ายก็มีเมืองเมืองหนึ่งครับในแคนาดาชื่อเมืองคิปลิงเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
เขาสนใจที่จะขอแลกบทบาทในหนังเรื่องเนี้ย กับบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านสองชั้นครับพี่ดูเมืองนี้ก็ถูกโปรโมทออกไปทั่วแคนาดาเลย
เออกลายเป็นเมืองดังเลย
นะฮะ ใช่ครับโดนัล
นี่ win-win หมดเลยนะใจ
สุดท้ายคุณคลายแมคโดนัลล์
ครับ
เขาเขียนหนังสือประสบการณ์การผจญภัยด้วยคลิปหนีบกระดาษสีแดงนี้ออกมาเป็นหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งเป็นหนังสือที่ขายดีได้พ็อกเก็ตบุ๊กอีกเล่มหนึ่ง
ได้พ็อกเก็ตบุ๊กดีๆอีกเล่ม เออ มันมีคนชอบพูดว่าอย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่
ครับ
แต่ผมฟังเรื่องนี้เสร็จปั๊บผมรู้สึกว่า จงทำเรื่องใหญ่ด้วยเรื่องเล็ก
บางทีเราคิดว่าไอ้สิ่งของหรือแม้กระทั่งคุณสมบัติที่เรามีครับพี่ดูเป็นสิ่งแบบเล็กๆน้อยๆไม่สลักสำคัญอะไรแต่ถ้าเราเอ่อลองหาลู่ทางให้มันแล้วก็ใส่ความคิดความอดทนเข้าไปมันจะเกิดเป็นสิ่งที่ใหญ่ที่มีคุณค่ามากขึ้น
อืม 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 กลายเป็น ผมอยากแลกกับคุณ
แลกอะไรเดี๋ยวครับ
เจ้าของหนังสืออเดวันหนึ่ง
โอ
ผมจะสั้มภาษณ์พ่อผมลงปกพ่อเอาพ่อลงปกแล้วก็เอาแม่เป็นหน้ากลาง้สีสี
โอ้ โอ้ โอ
ครึ่งเล่มหลังนี่เมียทั้งเล่มเลย
เอาอะไรมาแลกกับผมนะครับพี่ดู
บ้านหนึ่งหลัง
เอา
เริ่มนะอ่ะ ผมให้คุณแล้วนะบ้านหนึ่งหลัง
อันนี้มันนี่มันคลิปนี่มันคลิป
เขาทำได้แกก็ทำได้บ้านหนึ่งหลังเอาไป
โอ้
สรุปโอเค วันนี้ต้องพิเศษมากๆมีมีเหตุผลสำคัญมากๆ
ครับ ครับ
จึงพาหมามาด้วย
ใช่ครับนี่หมาผมครับชื่อน้าครับ
ชื่อนาหมาของคุณเองโอ้สวัสดีได้ด้วยนะฮะ
เอาหวัดดีลุงหวัดดีลุงดูนิดนึง เออไม่มีอะไรเลยครับอยากพาหมามาอวด
คือ
อ่า
ง่ายๆอย่างนี้เลย
นะฮะ
อ๋อคือช่วงของเราเราจะพาใครมาก็ได้
นานๆนั้น อ่าอยากพาหมามาออกทีวีบ้าง
ก็ออกได้เลยเอาแต่โอเคโอเคดูแล้วมันน่ารักน่ารักดีทำอะไรได้บ้างนอกจากนั่งแบบนี้
ก็ออกได้เนี่ย โอโอเคใช่ไหมฮะ เนี่ยฮะที่ดีที่สุดที่ทำได้แล้วครับ
จริงๆเหรอ
จะให้เดินขาหน้าไหมครับ
โอเคฮะ
โอเคโอเค
พอใจยังฮะ
พอใจแล้วครับพี่ดูหมาได้ออกเจาะใจ
พอใจแล้วนะฮะ พอใจไหมนะพอใจยัง
นะพอใจไหม
ตื่นเต้นอยู่ยังตื่นเต้น
ไอ จี เนี่ยอินสตาแกรมเล่นไหม
มีครับ
โอ้โหมีคนตามเท่าไหร่ครับคุณสัญญา
มีประมาณหกหมื่นคน
หกหมื่นคนเหรอโอ้นี่ไม่น้อย
หลงผิดกันมาได้ก็เยอะพอสมควรนะคิดว่านะ
นะ น้านี่อยู่ใน ไอ จี นี่ครับอ่าเนจิเมจิ
เท่าไหร่
มีคนตามอยู่ สามหมื่นเจ็ดพัน ครับตอนนี้
โหนี่
โอ้โห
ครึ่งหนึ่งของผมแล้วนะ
ใช่เนี่ย
นี่ก็คือไม่ไม่ใช่ธรรมดานะ
ความดังน้องๆน้องๆสัญญาคุณากร
อ่าเวลาเขาบอกอายหมาไหมต้องไม่สบายใจนะฮะ
นะครับ
อันนี้สบายใจแล้วฮะ
จะคุยกันเรื่องหมาหมาล้วนๆเลยครับพี่ดูนะครับหมาเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์มาก
ครับ ครับ อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของความรู้สึกนึกคิดของเขา
ครับ
ความกตัญญูรู้คุณความซื่อสัตย์นะครับ
อืม
ผมว่าหาสัตว์ไหนเหมือนหมาได้ยากมากนะครับ
ยากยากยากว่ากันว่าไม่มีแล้วล่ะ
พี่ดูก็ เขาว่าไม่มีเลยนะเคยได้ยินชื่อฮาจิโกะไหมครับฮาจิโกะนี่เป็นหมาที่ญี่ปุ่นครับพี่ดูนะครับภาพจำของผู้คนก็คือศาสตราจารย์ก็จะไปสอนหนังสือที่มหาลัยนะครับแล้วตอนเย็นก็นั่งรถไฟกลับมา
ครับ ครับอ่า อืม อืม อ่า
ฮาจิโกะเนี่ยจะไปนั่งรอศาสตราจารย์ทุกวันครับจนกระ